สวัสดีคุณผู้ชมที่น่า รักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ELEPHANT WORLD ครับ ตอนนี้เมื่อวานพายุหนักมากนะครับ จนน้ำเยอะมาก ผมก็จะเอาน้ำออกจากหลักช้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังเล่นน้ำกับช้างนะครับ สาดออกครับ เดี๋ยวมันจะเปื้อนหลักช้างครับ โอ้บารมีก็เล่นกับผมนะครับดู
มันจะเป็นอะไร
สาดกันก่อนครับอาบน้ำครับ
เออ มันจะแฉะลูกมาทางนี้
ผมเล่นน้ำกับช้าง โอ้ย ผมเล่นน้ำกับช้าง ดูบารมีเล่นนะครับเล่นใหญ่เลยครับ ตอนนี้ไม่เห็นเล่นนะครับแต่เวลาเห็นผมมากวาดออกนะ เล่นใส่ผมมากเลย มีเสียงโหยเป่าใส่ผมอะครับ ดู เล่นน้ำใส่ผมอะ ดูดิครับโหย ดูขนาด เต็มหลังผมเลยครับโหย เย้
ใหญ่แล้ว
อันยักษ์ไหม ขนาดใส่ผมเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะสาดไปฝั่งนู้นนะ
ฮะ
เป็นยังไงครับเสร็จอีหลีครับ ลื่นลื่น
ทำไฟกันได้อยู่
เล่นอีกแล้ว เล่นอีกเล่นอีก
อาจารย์เสือ ฮะ
ผมทำคลิปนะ วันนี้ครับเสกอีหลีวันนี้
อะไรครับ
เด็ก ยับอาจารย์เสือเลยดิ ยับอาจารย์เสือเลยบ่ช่วงนี้
ครับ
รถไฟมันเสียหมดเลยบ่ท่านนั่น
มันให้เขาใส่ให้อะ
ฮะ
โอ้
ไวไฟอยู่โรงเรียน มึงรหัสวะ
กำลังคุยกันครับ
เดี๋ยว กูถ่ายนะเสร็จเดี๋ยวกูพาไปนะที่โรงเรียน
โอ้ย โอ้ยดู เล่นใหญ่เลยครับบารมี สาดใส่หัวว่ะ โอ้ย ผมจริงๆอ่ะ ถ้าไม่มีโควิดนะ ผมถอดเสื้อกระโดดเล่นแล้วจริงๆ
แหม
ตักไม่ขึ้นครับ
อย่าโม้อย่าโม้
เอ้ย
อย่าโม้อย่าโม้
แพ้ทองยืนครับทำอะไรครับ
โอ้ยไม่ทำอะไรครับ
โอ้ยนอบารมีเอ้ยวันนี้ ตักเสร็จทีนอน อันนี้ผมก็สูบน้ำนะครับเพื่อที่จะจับปลานะครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไร ปลาอะไร
ผมตักไม่ได้หรอกครับวันนี้
จับว่าโอ้
เจ้ายักษ์น้อยเล่นมากเลย
จะได้กินว่าปลาแบบนี้
อันนี้ พ่อดนนะครับช่วยผมจับปลาหน่อยครับ
เอามันบกก่อน เวียดนามมันบกก่อน
เอาเครื่องสูบน้ำมาไป
โอจิยศาสตร์แรง
แต่ก่อนผมไม่ได้สาดไม่เล่นครับเวลาผมมาสาดเล่นเลย เล่นกับผมครับ
แกเสือเล่นได้ยังหรือ
เดี๋ยวมันจะติดเองครับ
ติดเลี้ยงเหรอ
โอ้ยโน่
ไม่แล้วนี่
ถ้าน้ำดีผมไม่ว่าหรอกครับอันนี้น้ำโคลนนะ
ไม่แล้วนี่
อาปากเล่นเล่น
พวกมวยให้การแบบ
โอ้ย
ก็เหรอ
อาบน้ำให้ช้างพร้อมเลยครับ
เรากินโบไม่เบี้ยโบไป แบบเรา เขารุ่นนะ แต่ไอ้นี่ก็ไม่หรอก
โอ้ยน้อง จะทำยังไงดีครับผมงงแล้วครับดู เขาเล่นครับผมตักนะแต่เขาเล่นนะ ไม่รู้ผมจะทำยังไงนะ โอ้ย โอ้
คือป๊อกคือ
เอาไหมครับ เอาครับโอ้ย โอ้ย เสียงอะไรครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเก็บกวาดมูลช้างนะครับ โอ้ย เล่นนี้ ไม่เกรงใจคนเลยครับ ผมจะกวาดยังไงครับ เอาน้องสุบรรษามาเล่นด้วย ผมกวาดไม่ได้หรอกครับ ดูดิครับเล่นหน่อย ผมสากวาดออกให้นะ ที่จะมาเล่นอีกนะ ถึงกล้องเลยครับ
มาแม่จะทำสิ
ฮะ
ถือเอง
เปลี่ยนมือก่อนครับ
อ่า
เดี๋ยวแม่จะตักนะครับ
ไป
เพราะว่าผมตักไม่ได้นะครับผมตักแล้วทำใส่นะ โอ้โห ดูเสื้อแม่นะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับเสื้อม้าลายนะครับ <laughs> อย่างจ้าบอะครับ โอ้วันนี้ก็เก็บกวาดมูลช้างนะครับ อันนี้เป็นของพ่อพายหนุ่มเสกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่กับ คุณลุงนะครับ
ทำไมนะสิ
แม่ตักแค่นี้ไม่เมื่อยดูจิตักว่ะ
โอ๊ยมันไม่ได้ไปเยอะเท่าแม่หรอก
ตักเอาตักเอาเนาะ ผู้ใหญ่ด้วย
แม่
โอ้เวลาแม่ผมตักไม่กล้าเล่นนะครับเวลาผมตักนี้ผมเปียกเต็มตัวนะ เดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำนะครับ
นะจะตัดให้เชฟ นะ
แม่เขาอยากตักครับ
โอเค เดี๋ยวไปเขียนไปเรื่อย
เดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อสักหน่อยครับทำอะไรครับนี่
อะไรครับ
ทำอะไรครับ
มาเล่นช่วยกันทำงาน
กำลังจะตอบเม้นอยู่ครับ ตอบเม้น FC ครับผม คอมเมนต์มาผม
คุณมาจากไหนครับนี่
มาจาก สตึกครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปส่งพี่ฟิล์มไปเอาวุธ
นู่นครับพี่ฟิล์มครับ วันนี้คุณได้ไปเรียนด้วยเหรอครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
อันนี้นะครับทำ
พาพี่ฟิล์ม
สวัสดี
อะไรครับ
ไปเอา
ครับ
พาพี่ฟิล์มไปรับวุธ
เพิ่งนอนตื่น
ไม่ได้นอนนอนที่ไหน นอนอย่างนี้บอกนี่นั่งครับผม
แต่ก่อนครับแต่ก่อน
ผมไม่ได้นอนครับนั่งครับ
คุณเชื่อหัวล้านอีกแล้วครับ
โอ้ก็ ผมรวยครับไม่ผมหัวล้าน ผมรวย จิรวยนี่เห็นไหมหัวล้าน
เดี๋ยวเราไปดู บารมีเล่นต่อนะครับ
บารมี
โอ้ยเล่นไม่รู้จักควานนะครับ
แม่กินก่อน
ควานใหญ่ควานเล็กไม่รู้ครับเล่นอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวจะโดนไม่เลียวแม่แล้ว
โอ้ยไหนเดียวครับโอ้ยหนีครับโอ้ย
จะโดนไม่เลียวแม่แล้ว
หนีเรา ตี
เอ๊ะ
เราไม่ได้ตีแรงนะครับเราแค่เตะๆเขาเฉยๆนะครับเพื่อให้เขา กลัวๆสักนิดสักหน่อยนะครับ
ถอยเลย
ไม่กล้าเล่นเลยครับทีนี้ ดูเสื้อคุณแม่ครับ เปื้อนหมดแล้วครับ
นี่
หืม
ปลาช่อนให้ลูกหน่อยมีปลาช่อนไหม
ปลาช่อนเหรอครับ มาจับเอาเลยครับ
มาเลยลูก มาสระทีนึงแล้วเมื่อยแล้ว
ปลาช่อนปลาดุกด้วยนะดูว่าปลาช่อนปลาดุกด้วย อยากเห็นมึงเอาเลย
มาสระทีนึงเมื่อยแล้ว
ต้นราศีสะนะ ต้นราศีสะแหงที่ได้ไปข้าวเดียว
อยากเห็นก้างด้วยปลาช่อนปลาดุก
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อัวฟิล์ม กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ที่น่าจิ้มขาดนะ